บอกตามตรงว่าในส่วนของทองเนี่ยพยายาม ให้นักลงทุนเนี่ยลดน้ำหนักมาเรื่อยๆนะครับ ลดน้ำหนักแล้วก็โดนดุมาตลอดเลยว่า <laughs> ไม่เห็นลงเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาพแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆคือ rebound นิดเดียวแล้วย่อเยอะกว่า rebound นิดเดียวแล้วย่อมันจะเริ่มลดฐานลง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความชันเนี่ยมันเริ่มลดลงมันเหมือนรถที่แบบ อัตราเร่งมันเริ่มไปไม่ได้น้ำมันมันเริ่มหมด สิ่งที่ตามมาคือมันจะ หล่นเขานะ มันจะไหลลงมาเอา ตอนนี้มันไม่น่าจะกระชากขึ้นไปได้แรงๆนะแต่สิ่งที่ทำให้ทองคำยังยืนได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยคาดหวังเรื่องเอ่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด ถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณว่าเฟดลดดอกเบี้ยแล้วทองขึ้น อันนั้นดูดีๆนะครับว่า เราจะตามหรือว่า อาจจะเป็นจังหวะให้ถอย
Follow the money.
พี่อ้วนมองตลาดทองตอนนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ก็ ตัวนี้เริ่มมองยากนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ บอกตามตรงว่าในส่วนของทองเนี่ยพยายาม ให้นักลงทุนเนี่ยลดน้ำหนักมาเรื่อยๆนะครับ ลดน้ำหนักแล้วก็โดนดุมาตลอดเลยว่า <laughs> ไม่เห็นลงเลยนะ พอ เราให้ลดเนี่ยก็ให้มันลดตอนที่มันไม่ใช่แบบช่วงพีคอะ ย่อลงมาหน่อยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต้องน่าจะถอยแล้วน่าจะหลุดแล้วเขาก็ยังไม่หลุดนะครับแต่ว่า ทิศทางของราคาทองคำเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมัน มันตึงมันมันตึงไปหมดไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สงครามการค้าหรือว่าสงครามจริงที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เนี่ย คุณทรัมป์เองก็เหมือนกับพยายามที่จะ ลดในแง่ของความตึงเครียดในแต่ละพื้นที่อย่างบ้านเราก็มี มีความพยายามที่แบบ เข้ามาไกล่เกลี่ยเหมือนกันนะแล้วก็เรื่องของภาษีการค้าไปเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับก็เลยมองว่า เรื่องของความตึงที่จะใช้ทองเป็นเซฟฮาเว่นเนี่ย มันเริ่มที่จะ ซึมซับในราคาทองไปหมดแล้วนะครับผม ไม่อยากจะคิดไปไกลว่ามัน มันไปหมดแล้วจริงๆบางทีบางคนก็อาจจะบอกว่าแต่สงครามเนี่ยมัน คือแต่ละประเทศเนี่ย เพิ่มงบประมาณทางด้านอาวุธทั้งนั้นเลยนะครับเราจะเห็นว่าหุ้นพวก defense อะไรพวกนี้ขึ้นเยอะมาก นะครับนั่นแปลว่า มันสะท้อนความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของสงครามที่เราเรียกกันว่าสงครามโลกครั้งที่สามในอนาคตหรือเปล่ายังไม่กล้าคิดขนาดนั้นนะครับเอ่อเราเอา assumption ปกติว่า มัน มันไม่ได้ตึงเครียดไปกว่าเดิม นะมันผ่านช่วงพีคไปแล้วในแง่ของความร้อนแรงต่างๆสงครามการค้าก็ผ่านช่วงพีคไปแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า ตอนนี้มันไม่น่าจะกระชากขึ้นไปได้แรงๆนะแต่สิ่งที่ทำให้ทองคำยังยืนได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยคาดหวังเรื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด นะครับซึ่ง ถ้าเกิดอย่างนี้นะครับคือ เฟดลดดอกเบี้ย แล้วเศรษฐกิจไม่ทรุดเนี่ย ผมว่าทองไปได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฟดลดดอกเบี้ย แล้วเกิดตามมาด้วย เศรษฐกิจชุดทรุดตัวเนี่ยมัน cash is king นะครับมันเคยเกิดกรณีแบบนี้มาแล้วก็คือ อะไรที่เป็นสินทรัพย์อะไรที่อยู่ด้านบนเนี่ย มันจะโดนขายลงมาก่อน นะครับแล้วก็ มาเขาเรียกว่า มามาเก็บเป็นเงินสดหรือว่าจะซื้อพันธบัตรหรืออะไรกันก็ว่ากันนะครับแต่ว่าทองเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นไงเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่อยู่โซนบน นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือแรงซื้อของธนาคารกลางเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าจะไปได้ถึงขนาดไหนอันนี้ ไม่ผมอาจจะคิดไม่ออกเองนะครับเพราะว่าทองเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยเคยไล่กันมาตั้งแต่ประมาณสัก สองพัน กว่า แต่ตอนนี้มันขึ้นมาแบบ สามพัน กว่า สี่พัน คือ มันต้องใช้ จำนวนเงินเยอะขึ้น ในการถือครองทองคำในจำนวนที่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใกล้เคียงกับสหรัฐ แปดพัน ตันอย่างเงี้ย นะครับมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ และยิ่งทองขึ้นไปเนี่ยคนที่ได้เปรียบอาจจะเป็นสหรัฐหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อทองตอนนี้เพื่อหวังว่าเอาทองไป balance ในตัวของทุนสำรองเนี่ยอาจจะต้องคิดดีๆว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันยิ่งทำให้ทองใน ที่ back ตัวดอลลาร์มันแข็งมันมันเข้มแข็งมากขึ้น กับการที่เราเอาทองมา back เนี่ย ยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้นะเพราะต้องใช้เงินมหาศาลในการที่จะ ใช้จำนวนทองเท่ากันไป back เพื่อทำให้ สกุลเงินของประเทศตัวเองเนี่ยมันลดความผันผวนกับดอลลาร์ ผมว่ามันมันไม่ง่ายนะนะครับสำหรับแรงซื้อของธนาคารกลางที่โอเคมันเป็น real demand ที่ผลักดันทองช่วงนี้แต่เราก็เริ่มเห็นว่าแรงซื้อมันเริ่มเบาลงโดยสรุปเนี่ยผมก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่าปัจจัยบวกมาขนาดนี้แล้วอ่ะแต่ทองไม่กระชากแล้วอ่ะนะครับก็ให้เรามาระวังนะว่า ผมว่าขึ้นไปแถวประมาณ เนี่ยไฮเดิมมันก็ สามพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยมัน มันยังไม่น่าเกิน นะครับแล้วก็ จะเห็นว่า ตอนนี้มันเริ่มไซด์เวย์ จังหวะของราคาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า ดูทฤษฎีดาวนะ ถ้าเกิดขาขึ้นเนี่ย จังหวะของการปรับขึ้นเนี่ยมันต้องมันต้องไกลกว่าตอนที่ย่อลงมา ปรับขึ้นมันต้องไกลกว่าย่อตอนที่ย่อลงมาแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้ว เวฟหลังๆเนี่ยเริ่มขึ้นนิดเดียวแต่ย่อเยอะ นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นภาพแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆคือ rebound นิดเดียวแล้วย่อเยอะกว่า rebound นิดเดียวแล้วย่อมันจะเริ่มลดฐานลง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความชันเนี่ยมันเริ่มลดลงมันเหมือนรถที่แบบ อัตราเร่งมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มไปไม่ได้น้ำมันมันเริ่มหมด สิ่งที่ตามมาคือมันจะ หล่นเขานะ มันจะไหลลงมาเอา นะครับก็คงมอง ไม่ได้มองว่า อาจจะเป็นลบซะทีเดียวแม้ใจจะมองอย่างนั้นนะแต่ก็ให้นักลงทุนเทรดแบบนี้แล้วกันนะครับหลุด สามพันสองร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย ก็ short ไปนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะเบรก สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ลองตามไปดูแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถามว่าเทรดยังไงเป็นผมผมเฉยๆนะ ผมไม่เอาอ่ะมันก็อยู่ในกรอบอ่ะนะครับแล้วกรอบตรงนี้มัน ร้อยเหรียญบวกลบผมว่าไปหาอะไรทำอย่างอื่นดีกว่านะครับถ้าเกิดเทรดในกรอบแบบนี้มัน มันไม่ค่อยสนุกนะครับรอให้มันเบรกขึ้นหรือเบรกลงแล้วเราค่อยเลือกข้างนะเพราะว่าตอนนี้มันก็เทรดได้ทั้งสองฝั่งนะผ่าน Go ออนไลน์ก็คือในตลาด ที เฟก นะครับหรือถ้าเกิดว่า ใครสะดวกเทรด ดี อาร์ เนี่ยเราก็มี Go สิบเก้า นะ ให้บริการอันนี้ก็สองฝั่งเหมือนกัน นะครับจะ ซื้อ ก็ได้นะผ่านสตรีมมิ่งนะครับไม่พอ bid ไม่เอ่อ offer ไม่พออยากจะซื้อก็ ทำ big lot ได้นะกับ ดี อาร์ ของทางหยวนต้านะครับหรือว่าใครอยากจะยืมไปเป็นแบบตัว เอส บี แอล เนี่ยเราก็มีให้ยืมนะครับก็ติดต่อทาง ไอ ซี ของหยวนต้าได้นะมีให้บริการทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ดี อาร์ ตัวนี้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วในฝั่งของตลาดทองเนี่ยค่ะ ในระยะตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงสิ้นปีนี้ เราพอจะมีปัจจัยบวกอะไรที่ เป็นคำเป็นพอเราพอจะคาดหวังอะไรจากตลาดทองได้บ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ไป ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะเหลือเหลืออย่างเดียวก็คือเรื่องเรื่องเฟดลดดอกเบี้ย นะครับถ้าเกิดว่า เฟดลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นจุดจบของ ของทองหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นข่าวดีสุดท้ายที่ ที่เหลืออยู่แล้ว นะพี่พี่คิดแบบนั้นนะ นะครับก็เลยมองว่า แจ็คสันโฮไวโอมิงเนี่ย ตอน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามสิงหาเนี่ย ถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณว่าเฟดลดดอกเบี้ยแล้วทองขึ้น อันนั้นดูดีๆนะครับว่า เราจะตามหรือว่า อาจจะเป็นจังหวะให้ถอย นะเพราะว่า เนี่ยมัน เวลามันขึ้นมาแล้วแบบอย่างเงี้ยทิ้งหางไว้ข้างบนหลายๆรอบเนี่ยดูอันนี้คือกราฟรายสัปดาห์นะ ดูไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็มักจะจบรอบเมื่อเมื่อข่าวดีมันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ที่คิดได้เนี่ยมันมีอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่เฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับจุดสตาร์ทก็ส่วนใหญ่ก็จะไปส่งสัญญาณกันที่แจ็คสันโฮล นะถ้าเกิดแจ็คสันโฮลส่งสัญญาณปุ๊บดอลลาร์ทรุดลงมา bond yield ลง ทองกระชากขึ้นไปนะครับถ้ากระชากขึ้นไปเนี่ยแล้วเห็นแรงขายแบบนี้ ผมว่าไปก่อน นะเพราะว่าหมดเรียบร้อยละข่าวดีที่เกิดขึ้นในปีนี้เว้นแต่ว่า สมมุติ เกิดมีสงครามแรงๆเกิดขึ้นซึ่งอันนี้เราเป็นสิ่งที่มันคาดการณ์ยากมากนะเกี่ยวกับเรื่องของของของสงครามกันของไทยกับกัมพูชาก็ไม่มีใครคิดว่าโอ้โหจะปะทะกันหนักขนาดนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ใครที่ยังเป็น เอฟ ซี ของทองเนี่ยก็ ผมก็ยังแนะนำว่า ลดน้ำหนักลงมาก่อนเถอะนะรับข่าวตรงนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยแล้วเราค่อยกลับไปใหม่ อาจจะได้ต้นทุนแพงกว่าเดิมหน่อยแต่ว่ามันก็สบายใจกว่า นะครับอย่างที่เรียนก็คือว่า พอมันไซด์เวย์แบบนี้เราอาจจะไปซื้อตอนที่แบบเออเบรกข้างบนขึ้นไปแล้วอ่ะ นะครับแต่ว่ามัน มันดีกว่าไหมที่ อ่าเดี๋ยวนะ กราฟเพี้ยนไปแล้ว นะครับมันมันดีกว่าไหมที่ เราไปซื้อตามในช่วงที่แบบกราฟมันเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับเมื่อเทียบกับตอนนี้ที่มัน มันมัน sideway จริงๆนะครับก็คิดว่าคง sideway ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายเดือนแหละที่มีแจ็คสันโฮครับ
Follow the money.